เอาไอ้นั่นออกไปที่เครื่องปริ้นนะ
แล้วก็แถม
แถมให้สองอัน นี่คืออันแถม
ให้สองอัน โอ้ จับให้ใช่ไหม
ไม่ ไม่ เธอมาติด อ่ะ จับไว้ จับไว้ จับนี่ จับนี่ขึ้น อ่ะ มารูดนี่ มารูดทางนี้ นี่ ทางนี้ อ่ะ ตรงร่องกลาง โอเค ขยับไป อ่ะ รูดไป ตรง ลง
แล้วก็ตัดเหรอ
นะ เดี๋ยวตัดให้ จับไว้ เดี๋ยวมันหลุด จับไว้ จับเนี่ย จับได้เนี่ย เดี๋ยวมันได้นี่ใหม่ เออ เดี๋ยวติด อ่ะ เอาชื่อแม่มา อันนี้ วนิดาใหญ่อะ
อันนี้ อ่ะ ยังไม่ได้
อ่ะ เธอติดอันนั้น นี่ นี่ วนิดานี่ แกะ เอานี่
วนิดาติดข้างล่าง ข้างบน
วนิดาติดตรงที่ชื่อผู้รับ หรือว่า
ผู้รับพัสดุ โอเค
ผู้รับ
พัสดุ
ถ้าผู้ส่งจะเป็นชื่อแม่ แล้วก็ชื่อแม่ใส่ไป อ๋อ
ชื่อแม่
ชื่อแม่อยู่ไหนอันที่สวยอะ แล้วอีกอันหนึ่งไม่มีอะ
นี่
นู่นชื่อนั้นอะ เอาแม่ก็พิมพ์ไว้ของแม่หลายอันอยู่ไม่ใช่เหรอ ติดดีๆเห็นปะน่ะพะเยอเลย เรียบร้อย เสร็จค่ะ ส่ง